เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ผมชอบนะครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับ กลยุทธ์ทำงานผ่านสภาวะลื่นไหล สมาธิไม่หลุด ลุยสุดได้ทุกงานนะครับ ผมอยากจะจดจ่อกับงานได้แบบสุดๆไปเลยใช้ศักยภาพตรงนั้นได้แบบเต็มที่นะครับ ต้องมาอ่านเล่มนี้เลยเพื่อนๆ เดินทางเข้าสู่ภวังค์นะครับ แห่งสภาวะลื่นไหลนะครับ รักษาสมาธิอันเฉียบคมดุจใบมีด พัฒนาประสิทธิภาพและก็สมรรถภาพให้ได้ดั่งใจนึก โอ้โห โฟสุดๆนะครับ เนื้อหาเป็นขาวดำนะครับ มาดูสารบัญกันนะครับ มีอะไรบ้าง แบ่งเป็นสภาวะลื่นไหลคืออะไรนะครับ เตรียมตัวเข้าสู่สภาวะลื่นไหลนะครับ ขั้นตอนนะครับ 10 ขั้นตอนนะครับ แล้วก็รู้จักสภาวะลื่นไหลของคุณนะครับ แล้วก็โบนัสนะฮะ ประมาณนี้ มันก็จะมีแบบคำพูดอันโด่งดังของการเข้าสู่สภาวะลื่นไหลนะครับ แล้วก็เป็นบทนำนะครับ ไล่ไป หัวข้อใหญ่อ่านเรียงลงมาครับ อ่านไล่ลงมา เป็นหัวข้อย่อยนะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สภาวะลื่นไหลคืออะไรนะครับเพื่อนๆต้องอ่านนะ เดี๋ยวผมใส่พิกัดไว้ให้นะครับ